ทำตามที่บอกเอาไว้เลยนะครับสำหรับท่านนายกนายเศรษฐาทวีสินเพราะวันแถลงรับตำแหน่งเนี่ยบอกว่าจะเป็นนายกที่ทำงานแบบไม่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย
ค่ะ
วันนี้ฮะวันเสาร์อาทิตย์ก็ทำงานอีกเหมือนกันครับแล้วก็เดินทางไปที่ภาคตะวันออกโดยการนั่งรถไฟขบวนพิเศษครับเก้าเก้าห้าจากสถานีรถไฟหัวลำโพงปลายทางสถานีรถไฟแหลมฉบังไปหารือเรื่องการนำเข้าแล้วก็ส่งออกที่ท่าเรือแหลมฉบังดูอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลศูนย์พัฒนาปลวกแดงระยองเพื่อเชื่อมต่อแผน EEC ด้วยนะครับเรียกได้ว่าเป็นคณะใหญ่ที่เดินทางกันไป ไปดูครับวันนี้คุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมครับเดินทางขึ้นรถไฟที่สถานีกรุงเทพหรือว่าสถานีหัวลำโพงตั้งแต่แปดโมงเช้า วันนี้ท่านนายกมาในชุดสูทลำลองรองเท้าผ้าใบ ผู้สื่อข่าวก็ถามท่านนายกว่านี่เป็นการนั่งรถไฟในรอบกี่ปี นายกบอกว่าเพิ่งนั่งไม่นานมานี้เองจากจังหวัดอุดรธานีไปหนองคาย
ตอนนั้นไปทางภาคอีสานนะคะช่วงแรกๆเลย
ไปอีสาน ใช่ครับจากนั้นฮะทั้งหมดก็เดินทางขึ้นรถไฟขบวนพิเศษชานชาลาที่ห้าออกไปยังสถานีรถไฟแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีซึ่งนอกจากนายสุริยะที่ร่วมเดินทางไปแล้วครับก็ยังมีนางมณพรเจริญศรีนายสุรพงษ์ปิยโชติสองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมรวมถึงนายสนธยาคุณปลื้มประธานที่ปรึกษาเมืองพัทยาเดินทางไปด้วย เมื่อขึ้นไปบนรถไฟครับก็มีการฟังสรุปบรรยายพร้อมทานอาหารร่วมกับบรรดารัฐมนตรีระหว่างการเดินทาง
ทั้งนี้ระหว่างการเดินทางนะคะ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยโพสต์ผ่าน X โดยบอกว่าผมตั้งใจนั่งรถไฟจากสถานีหัวลำโพงไปศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟท่าเรือแหลมฉบัง จังหวัดชลบุรีครับ พูดถึงการเดินทางในท่านชมเลยนะคะ บอกว่าสะดวกแล้วก็สะอาดมาก ระหว่างเดินทางผมจึงประชุมเตรียมข้อมูลสำหรับลงพื้นที่ EEC วันนี้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปด้วย ผมคิดว่า EEC เป็นพื้นที่ที่มีศักยภาพ เราต้องเร่งรัดให้เกิดการเข้ามาลงทุนจากต่างชาติ ซึ่งทางรัฐบาลต้องเตรียมระบบสาธารณูปโภค เช่นระบบน้ำ มาตรการทางภาษีและอื่นๆ เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับนักลงทุนครับ
ส่วนกำหนดการวันนี้นะครับยาวเหยียดเลยฮะจุดแรกท่านนายกพร้อมคณะจะตรวจเยี่ยมท่าเรือแหลมฉบังหารือถึงศักยภาพของพื้นที่ในการรองรับสินค้าอุตสาหกรรมหนักในการนำเข้าและส่งออกของท่าเรือครับจากนั้นก็จะเดินทางไปตรวจเยี่ยมอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองติดตามระบบการบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำให้รองรับเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ด้วยจากนั้นประมาณบ่ายสามโมงครับจะเยี่ยมศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริณศูนย์บริการการพัฒนาปลวกแดงตามพระราชดำริอำเภอปลวกแดงเป็นจุดที่สามจากนั้นก็จะนำคณะแวะตรวจเยี่ยมโรงงานผลิตรถยนต์ไฟฟ้านิคมอุตสาหกรรม ดับเบิลยู เอช เอ Eastern Seaboard สอง ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพภายในวันนี้ครับ
ติดตาม PPTV HD สามสิบหก ได้ทุกช่องทาง และอย่าลืมกด Subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารและคอนเทนต์ดี ๆ อีกมากมาย